กล่องขึ้น 1-2 ตัว
ฟ้า
ใช่แล้วค่ะและตอนนี้
เบามากเลย
ไม่ได้ไม่เสีย ฉะนั้นแล้วไม่โชคดีก็เสนอตัวครับไม่มี ของรางวัลเกือบแสนทำไมเราสองคนถึงกล้าแจกเพราะว่ามันไม่ใช่ของเราครับผมที่มาร่วมออกบูธในวันนี้และเขาใจดีที่เรามาแจกครับ
แล้วก็
ครับจะทำการจับรางวัลโดยใช้ภาชนะวงล้อกลมๆครับ
เกียร์กลับพี่
ใช้
เกียร์กลับ
ทำโลก ครับนี่คืออดัม
งงแล้ว
ครับผมจาก
ตบขึ้นทำไมเกียร์มันลง
จักรวาลมาเวลครับนำมา ตัวเกียร์กลับไป ครับสองอันนะครับภาษาบาลีสันสกฤตเป็นชื่อตัวเองได้นะครับผมอันนี้ลายมือหรือลายแทงครับเนี่ย
เรามาดูรถแต่ละคันกันนะครับสวยๆทั้งนั้น รู้สึก winglet นี่จะใส่กันเยอะมากเลยนะ อันนี้เป็นสีแมงทับนะครับ สีแมงทับแล้วก็สีออกม่วง โอ้โหล้อ โอ้ยล้อทองสวยมากๆครับ วันนี้เป็น R Series นี่มากันเยอะมากนะครับด้านนี้จะเป็น R15 ครับ R15 ครับแล้วก็ ด้านนี้จะเป็น r1m นะครับตัวใหม่แล้วก็ โอ้ R1 มาเพียบเลยครับนี่ครับ มีเราคันเก่าคันเดียวนะเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปซ่อมครับเบรกวันนี้เราไม่มีเบรกใช้แล้วครับ อันนี้รถน้องโบ๊ทพิสตาร์ทนะครับ คันนี้นี่ คาร์บอนแพร R1 อ๋อน้องแพรรถน้องแพรนะครับอันนี้ ปล่อยลมยางเลยดีไหม <laughs> โอ้คาร์บอนเต็มลำครับรถน้องแพรสวยจริงๆ คันนี้ผมชอบคันนี้ครับว่าล้อมันล้อเขียวแล้วก็ มี Monster มี ชิวตัวชิวหน้านะครับสวยดีครับ อันนี้ก็จะเป็นสายสีชมพูนะครับ คันนี้เด่นจริงๆ โอ้โหอันนี้ก็คาร์บอนเต็มลำรู้สึกน้องๆนี่แต่งกันสุดมากครับรถพี่ยังไม่มีอะไรเลย สวยจริงๆครับคันนี้โอ้โหรองเท้านี่เข้ากันมาก <laughs> จริงครับอันนี้ ฟอตาราโร่นะครับ สีใหม่เหมือนกันอันนี้พี่จอนเขาไลฟ์อยู่นะครับเดี๋ยวเราหลบแป๊บนึง นะครับอันนี้เป็นระดับแบบ MotoGP เลยนะครับแต่งมาแบบมีพวก ตัว คาร์บอนบานจัดเต็มมากครับแต่ละคัน สุดจริงๆ
ยินดีต้อนรับทุกท่านครับจัดเต็มความมันนะครับนอกจากในเรื่องราวของการ
โอ้โห
meeting การรวมตัวกันแล้วแลกเปลี่ยนความรู้ผู้สปอนเซอร์ที่ราคาพิเศษครับรายล้อม
สุดอะสุดอะโอ้โห เป็นอะไรที่สวยมากครับ winglet นะครับ
ทุกท่านนะครับ องค์กร
คันไหนวะเออนี่คันนี้แหละคันนี้แหละที่แบบว่ามัน จัดสุดยอดแล้วมีตัวเป่าลมมีตัวรับลมนะครับเข้าไปในปั๊ม Brembo นะครับให้มันไม่ร้อนนะครับแล้วก็ดิสเบรกจานเบรกตรงนี้เป็นจานแบบ ไม่มีตรงนี้นะครับเป็นโล่งๆมันก็จะเบา โอ้ยคันนี้ก็แจ่มครับ เป็นสีดำด้านนะครับค่อนข้างดุนะครับตัวนี้
นะครับว่าจะเป็นวิดีโอหรือถ่ายทอดสดนะครับ ในช่วงของสตันโชว์ครับ
เขาทำอะไรนะครับ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์โคตรยางดำนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่บำรุงรักษาดูแลหน้ายางนะคะแก้มยาง
ดูแลยางนะครับ
แล้วก็รักษายืดอายุการใช้งานได้ด้วยนะคะ สามารถกันสุนัขฉี่ที่ล้อได้นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ
กันสุนัขฉี่นะครับ
อยู่ได้นาน7-10 วันค่ะน้ำไม่เกาะนะคะ
โหยคาร์บอนครับสวยงาม
กดไลค์แฟนเพจได้เลยค่ะซูเปอร์ไบเกอร์นั่นเองค่ะ
สวยมากครับรถ คันนี้นี่แต่งเหมือนกับ MotoGP เลยนะครับ เฮ้ยโคตรชอบอ่ะเหมือนเป๊ะเลยนะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งนี่ก็ คาร์บอน เฮ้ยนี่มันสวยจริงๆอ่ะ คาร์บอนรอบคันเลยนะครับตอนนี้ เราไปดูดีเจกันนะครับ ไปใกล้ๆกันเลยดีกว่า ว้าว โอ้โหมันมากครับ บรรยากาศได้นะครับ
DJ RG นอกจากสวยแล้วยังเก่งด้วยครับเสียงปรบมือให้เขาด้วยครับ